วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบฟ้าในเกาะเต่าประเทศไทยวันนี้ อากาศสดใสแสงแดดสาดส่องอบอุ่นอากาศชื้นเหนียว แต่สายลมเย็นจากทะเลพัดมาเบาๆ ช่วยให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายนักท่องเที่ยวชาวท้องถิ่น และแม้แต่ผู้สื่อข่าวรวมตัวกันที่หาดทรายสีเรผ้าขนหนูถูกระปูลงบนพื้นทรายผู้คนนอนอาบแดดอย่างมีความสุขคลื่นทะเลซัดเข้าฝั่งเบาๆสร้างเสียงอันสงบบางคนจิบปิน่าโคลาดมองวิวทะเลที่สวยงามตระการตาทุกอย่างดูเหมือนภาพฝันของการพักผ่อนแต่ท่ามกลางความสุขนี้มีกลุ่มคนอีกกลุ่มที่แต่งตัวไม่เหมือนนักท่า องเที่ยวไม่สวมชุดว่ายน้ำหรือกางเกงขาสั้นแต่สวมเครื่องแบบตำรวจใบหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพราะตรงกลางหาดที่เต็มไปด้วยผู้คนเกิดอาชญากรรมสยดสยองเช้าวันนั้นเวลาประมาณ ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ถึงห้านาฬิกาคนทำความสะอาดชายหาดคนหนึ่งเดินสะดุดตากับภาพน่าสะพรึงกลัวศพสองสพถูกทิ้งไว้อย่างโหดร้ายศพหนึ่งลอยอยู่ในน้ำคลื่นซัดร่างกระแทกหินขณะที่อีกศพนอนคว่ำหน้าบนหาดทรายกองเสื้อผ้าถูกวางทิ้งไว้ใกล้ๆเสื้อผ้าที่ระบุตัวตนได้ชัดเจนว่าเป็นของแฮนไวดริกและเดวิดมิลเลอร์ผู้คนในบริเวณนั้นรีบวิ่งมาช่วยดัก ดึงศพออกจากน้ำด้วยความหวาดกลัวว่าคลื่นที่สูงขึ้นจะพัดร่างหายไปตำรวจไทยถูกเรียกตัวมาทันทีแต่พวกเขามาถึงช้าราว สิบเอ็ดนาฬิกาห่างจากเวลาค้นพบศพถึง ห้าถึงหก ชั่วโมงภาพชายหาดที่เคยสวยงามกลายเป็นฉากโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจแฮนไวดริหญิงสาวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสาม ปีจากเมืองเฮมสบีรักการเดินทางแบบแบกเป้เธอสำเร็จการศึกษาด้านการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสต์แองเกลียด้วยความฝันที่จะเป็นครูสอนเด็กโดยเฉพาะเด็กพิการหรือเด็กที่ขาดโอกาสเธอยังเข้าเรียนต่อปริญญาโทด้านการบำบัดการพูดและภาษาที่มหาวิทยาลัยเอ็ก ด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้าแต่ก่อนจะเริ่มงานสอนอย่างเต็มตัวฮอตัดสินใจพักผ่อนเงียบๆเธอจองตั๋วเครื่องบินเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มุ่งหน้าสู่เกาะเต่าสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปกับเพื่อนสามคนด้วยความตื่นเต้นที่จะได้สนุกสนานเดวิดมิลเลอร์ชายวัย ยี่สิบสี่ ปีจากเกาะเจอร์ซีระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสครอบครัวและเพื่อนบรรยายว่าเขาน่าสนใจและมีเสน่ห์เขาเคยฝึกงานที่บริษัทเหมืองในออสเตรเลียและกำลังเดินทางกลับบ้านแต่ว่าพักที่ประเทศไทยเพื่อพักผ่อนสั้นๆกับเพื่อนเกาะเต่าเกาะเล็กๆในอ่าวไทย ขนาดเพียงแปดตารางไมล์ประชากรราว แปดพัน คนเป็นสถานที่ที่ทั้งสวยงามและเงียบสงบแต่ก็มีแรงงานพม่าที่อาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมายโดยจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ตำรวจไทยเดือนละไม่กี่ร้อยบาทเพื่อแลกกับโอกาสทำงานที่ดีกว่าที่พม่าคืนวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฮอและเพื่อนๆวางแผนไปสนุกที่ เอ ซี บาร์ผับยอดนิยมของนักท่องเที่ยวฝูงชนแน่นขนาดดื่มกินและหัวเราะกันอย่างมีความสุขที่นั่นฮอพบกับเดวิดมิลเลอร์ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกบางแหล่งบอกว่าเจอกันที่โรงแรมบางแหล่งบอกว่าเจอในบาร์แต่ไม่ว่าจะอย่างไรทั้งคู่ถูกใจกันค่ะ นาทีค่ำคืนดำเนินไปด้วยความรื่นเริงจนกระทั่งหลังเที่ยงคืนกล้องวงจรปิดจับภาพฮอและเดวิดออกจากบาร์ด้วยกันตอนหนึ่งนาฬิกาโดยไม่มีเพื่อนตามไปนี่คือภาพสุดท้ายของทั้งคู่ที่ยังมีชีวิตเช้าวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศพของฮอและเดวิดถูกพบในสภาพน่าสยดสยองทั้งคู่ถูกตีอย่างโหดร้ายศีรษะและใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลร่างของทั้งสองอยู่ห่างจากบังกะโลโอเชียนวิวที่พวกเขาพักเพียง สามสิบ เมตรและศพทั้งคู่ห่างกัน ยี่สิบ เมตรใกล้ร่างของฮอตำรวจพบก้นบุหรี่ไม่เกรียม สองสาม มวนและยาคุมกำเนิดที่ใช้แล้วแต่ที่น่า สะพรึงกว่านั้นคือเครื่องมือฆาตกรรมที่อาจใช้ก่อเหตุจอบปะปนด้วยรอยแดงและคราบเลือดและไม้ท่อนในสภาพเดียวกันทั้งสองชิ้นถูกเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ ตำรวจระบุตัวตนศพได้เร็วเดวิดมิลเลอร์วัย ยี่สิบสี่ ปีและอยู่ในน้ำและฮันไวริดวัย ยี่สิบสาม ปีนอนบนชายหาดทั้งคู่ถูกทิ้งไว้ในสภาพน่าอับอายและน่าสะเทือนใจการตรวจศพเผยรายละเอียดน่าสะพรึงกลัวเดวิดมีน้ำเต็มปอดแปลว่าเขาจมน้ำตายขณะยังมีชีวิตส่วนฮอถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักและถูกล่วงละเมิดอย่างโหดร้าย ดี เอ็น เอ ถูกเก็บจากทั้งสองศพเพื่อส่งตรวจแต่เสื้อผ้า ใกล้เคียงกลับไม่ถูกตรวจสอบชาวบ้านพยายามปิดกั้นท่าเรือด้วยความหวังที่จะป้องกันไม่ให้อาชญากรหลบหนีทางเรือแต่ตำรวจไทยมาถึงช้าเกินไปฉากชายหาดที่เคยสงบกลายเป็นภาพความโกลาหลและความเศร้าผู้คนนักท่องเที่ยวชาวบ้านและแม้แต่ผู้สื่อข่าวเดินผ่านที่เกิดเหตุทำลายหลักฐานที่อาจมีค่าตำรวจไม่ได้ปิดกั้นพื้นที่ความสิ้นหวังและความโกรธเริ่มก่อตัวเมื่อผู้คนถ่ายภาพศพและโพสต์ออนไลน์ครอบครัวของฮอและเดวิดต้องเผชิญความเจ็บปวดอันแสนสาหัสเมื่อเห็นภาพเหล่านั้นและรู้ว่าคนที่รักถูกฆ่าอย่างทารุณ เกาะเต่าปลอดภัยมานาน แปด ปีไม่มีอาชญากรรมรุนแรงเกิดขึ้นสร้างชื่อเสียงว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สงบสุขแต่การมีแรงงานพม่าผิดกฎหมายที่อยู่อาศัยและทำงานโดยจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ตำรวจเผยให้เห็นรอยร้าวในความสงบนี้ชาวพม่าผกลมกลนกับชุมชนทำงานหนักเพื่อโอกาสที่ดีกว่าแต่เมื่อโศกนาฏกรรมนี้เกิดขึ้นความปลอดภัยที่เคยมีกลายเป็นภาพลวงตาตำรวจมีเพียงหกนายประจำการที่สถานีท้องถิ่นไม่เพียงพอสำหรับเหตุการณ์เช่นนี้การสืบสวนเริ่มต้นด้วยความสับสนและความล่าช้าเปิดทางสู่ปริศนาที่ลึกซึ้งและน่าสะเทือนใจผู้คอ นอในพื้นที่รู้สึกตกใจและหวาดกลัวนักท่องเที่ยวที่เคยยิ้มแย้มกลายเป็นเงียบงันด้วยความไม่เชื่อว่าความรุนแรงเช่นนี้เกิดขึ้นได้ ในสถานที่พักผ่อนข่าวแพร่กระจายเร็วผู้สื่อข่าวถ่ายภาพและรายงานทำลายความบริสุทธิ์ของเกาะเต่าครอบครัวของฮอและเดวิดไกลออกไปหลายพันไมล์รู้สึกถึงความสูญเสียที่ไม่อาจบรรยายได้ขณะที่ตำรวจเริ่มสืบสวนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมองดูด้วยความหวังที่เปราะบางหวังว่าความยุติธรรมจะมาถึงแต่ความล่าช้าและความผิดพลาดของตำรวจเริ่มจุดประกายความสงสัยและความโกรธในใจของทุกคน การสืบสวนเริ่มต้นด้วยความโกลาหลตำรวจไทยมาถึงที่เกิดเหตุช้าเกินไปราว สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากศพของแฮนไวดริกและเดวิดมิลเลอร์ถูกพบ ห้าถึงหก ชั่วโมง พวกเขาไม่ได้ปิดด้านพื้นที่ความประมาทนี้ปล่อยให้นักท่องเที่ยวชาวบ้านและแม้แต่ผู้สื่อข่าวเดินผ่านที่เกิดเหตุหลักฐานที่อาจนำไปสู่ฆาตกรถูกเหยียบย่ำและปนเปื้อนผู้คนถ่ายภาพศพและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียครอบครัวของฮอและเดวิดต้องเผชิญความเจ็บปวดอันแสนสาหัสเมื่อเห็นภาพเหล่านั้นเพื่อนและครอบครัวที่อยู่ห่างไกลนับพันไมล์รู้ข่าว ว่าการตายอันโหดร้ายผ่านภาพที่ไม่ควรเผยแพร่ตำรวจเริ่มตรวจสอบที่เกิดเหตุมองหาสิ่งผิดปกติพบก้นบุหรี่ไม่เกรียมและยาคุมกำเนิดใช้แล้วใกล้ร่างของฮอแต่สิ่งที่สะดุดตามากกว่าคือจอบและไม้ท่อนปนเปื้อนคราบเลือดแดงฉาดดูเหมือนถูกใช้ตีเหยื่อทั้งสองชิ้นถูกเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ ผลชันสูตรศพยิ่งน่าสะเทือนใจเดวิดมีน้ำเต็มปอดแปลว่าเขายังหายใจขณะจมน้ำตายส่วนฮอถูกตีที่ศีรษะและใบหน้าหลายครั้งและถูกล่วงละเมิดอย่างทารุณ ดี เอ็น เอ จากศพทั้งสองถูกส่งไปตรวจแต่เสื้อผ้ากองนั้นกลับไม่ได้รับการวิเคราะห์ความผิด ดบลาดนี้จุดประกายความสงสัยในหมู่ชาวบ้านเกาะเต่าที่เคยเงียบสงบมา แปด ปีโดยไม่มีอาชญากรรมรุนแรงกลายเป็นจุดสนใจของโลกการท่องเที่ยวคือรายได้หลักของประเทศไทยเหตุการณ์นี้ทำลายชื่อเสียงของเกาะเต่าฉายาเกาะแห่งความตายเริ่มแพร่กระจายนักท่องเที่ยวหวาดกลัวฆาตกรยังลอยนวลความกดดันตกใส่ตำรวจจากนายกรัฐมนตรีซึ่งโทรหาผู้บัญชาการตำรวจเกือบทุกวันถามความคืบหน้าและเรียกร้องให้จับผู้ร้ายให้ได้เร็วที่สุดเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของเกาะตำรวจมุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวและแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะชาวพม่าที่อาศัยอะ อยู่อย่างผิดกฎหมายพวกเขาจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ตำรวจเดือนละไม่กี่ร้อยบาทเพื่ออยู่ต่อโฆษกตำรวจยืนยันว่าคนไทยไม่มีทางก่อเหตุน่าสยดสยองเช่นนี้เพื่อนของฮอและเดวิดถูกสอบปากคำนักท่องเที่ยวต่างชาติตรวจสอบและมีการตามหาชายชาวอังกฤษเพื่อนร่วมห้องของเดวิดโดยสันนิษฐานว่าเป็นอาชญากรรมแห่งความหึงหวงตำรวจคิดว่าเพื่อนร่วมห้องชอบเดวิดและเมื่อเห็นเขากับฮอก็ลงมือฆ่าทั้งคู่ด้วยความโกรธแต่ทฤษฎีนี้พังทลายเมื่อไม่มีหลักฐานรองรับชายชาวอังกฤษถูกปล่อยตัวตำรวจเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากคนเกือบสองร้อย คนบนเกาะส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวความตื่นตระหนกแพร่กระจายเมื่อภาพที่เกิดเหตุถูกโพสต์ออนไลน์ทำลายชื่อเสียงเกาะเต่าตำรวจเร่งตรวจกล้องวงจรปิดจาก เอ ซี บาร์และบริเวณใกล้เคียงแม้บางกล้องจะเสียแต่กล้องหนึ่งจับภาพชายสามคนขี่เมอร์คอนไปเจ็ดอีเลเว่นในคืนที่ฮอและเดวิดถูกฆ่าพวกเขาซื้อเบียร์และบุหรี่แล้วมุ่งหน้าไปหาดทรายสีเรชายสามคนนี้ชื่อมาเวฟิโอและสลินทั้งหมดเป็นแรงงานนบมาที่เข้าเมืองผิดกฎหมายเมื่อสอบปากคำเมาเขาบอกว่าเขาขี่รถกับทั้งสองคนแต่แยกตัวไปก่อนการฆาตกรรมและเมื่อกลับถึง บ้านทั้งคู่หลับสนิทการสอบสวนสลินกลับมุ่งไปที่การเข้าเมืองผิดกฎหมายมากกว่าการฆาตกรรมเขามีใบอนุญาตทำงานแต่ยังถือว่าผิดกฎหมายมอเตอร์ไซค์ของเขาถูกยึดส่วนเวฟิโอหายตัวไปตำรวจสันนิษฐานว่าเขาหนีทางเรือแต่สุดท้ายจับตัวเขาได้เมื่อวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวฟิโอและสลินกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลักมาไม่ถูกสงสัยเพราะแยกตัวไป ก่อนเหตุการณ์เนื่องจากทั้งคู่ไม่พูดภาษาไทยตำรวจไม่เรียกนักแปลมืออาชีพแต่ใช้พ่อค้าอาหารพม่าที่พูดไทยได้เป็นตัวกลางถามคำถามเป็นภาษาไทยพ่อค้าถ่ายทอดเป็นภาษาพม่าและผู้โต้ น่าสงสัยตอบกลับความสับสนเกิดขึ้นในกระบวนการนี้แต่ตำรวจอ้างว่าทั้งคู่สารภาพเวฟิโอและสลินทุบตีเดวิดและแฮนแล้วฆ่าพวกเขา ดี เอ็น เอ จากร่างของฮอก้นบุหรี่และเครื่องมือฆาตกรรมตรงกับผู้ต้องสงสัยทั้งสองโทรศัพท์ของเดวิดถูกพบในบ้านของสลินตำรวจให้ทั้งคู่แสดงฉากฆาตกรรมต่อหน้าสื่อความอับอายและความโกรธระเบิดออกมาเมื่อทนายจากพม่ามาเยี่ยมผู้ต้องสงสัยในคุกเขาเห็นร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักทั้งคู่ถอนคำสารภาพอ้างว่าถูกบังคับให้รับผิดตำรวจไทยทุบตีพวกเขาทุกวันทิ้งไว้ในห้องเย็น โดยไม่สวมเสื้อผ้าและขู่ทรมานหากไม่สารภาพชาวพม่าอื่นๆในพื้นที่ยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติต่อแรงงานต่างด้าวอย่างโหดร้ายหลังการทดสอบ ดี เอ็น เอ จำนวนมากหลายคนแสดงรอยฟกช้ำและบาดแผลความอยุติธรรมนี้เผยให้เห็นทัศนคติของตำรวจต่อผู้อพยพผิดกฎหมายทำให้เกิดคำถามว่าเวฟิโอและสลินผิดจริงหรือเป็นเพียงแพ้รับบาปเพื่อปกป้องภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเกาะเต่าความสงสัยลึกซึ้งยิ่งขึ้นเมื่อตำรวจไม่ปิดกั้นที่เกิดเหตุปล่อยให้หลักฐานปนเปื้อนและมุ่งเป้าไปที่ผู้อพยพโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนภูมิหลังของฮอเต็มไปด้วย ความหวังและความมุ่งมั่นเธอเกิดในเฮมสบีเมืองเล็กๆในอังกฤษพ่อแม่ภูมิใจในตัวเธอที่เรียนหนักเพื่อเป็นครู เธอรักเด็กและอยากช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสการเดินทางไปเกาะเต่าเป็นรางวัลสำหรับความพยายามอันยาวนานเธอและเพื่อนตื่นเต้นกับทริปนี้ฝันถึงค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและมิตรภาพใหม่ๆเดวิดจากเกาะเจอร์ซีย์เป็นคนที่มีชีวิตชีวาครอบครัวรักเขาในความกล้าหาญและรอยยิ้มที่อบอุ่นการฝึกงานใน ออสเตรเลียแสดงถึงความทะเยอทะยานของเขาเขาว่าเกาะเต่าเพื่อพักผ่อนก่อนกลับบ้านหวังจะผ่อนคลายและชื่นชมความงามของทะเลทั้งคู่พบกันที่ เอ ซี บาร์ความบังเอิญจุดประกายความประทับใจทันทีค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยการพูดคุยและรอยยิ้มแต่กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดแรงงานพม่าบนเกาะเต่ามีชีวิตที่ยากลำบากพวกเขาอพยพมาเพื่อโอกาสที่ดีกว่าทำงานหนักในร้านอาหารโรงแรมและก่อสร้างจ่ายเงินใต้โต๊ะให้ตำรวจเพื่ออยู่รอดชีวิตของพวกเขาผสมกลมกลืนกับชุมชนแต่เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกจับหรือส่งตัวกลับเมื่ออาชญากรรมเกิดขึ้นพวกเขากลายเป็นเป้าหมายแรกความอยุติธรรมนี้ฝังรากลึกในระบบตำรวจมีเพียงหกนายในสถานีเล็กๆของเกาะเต่าไม่พร้อมรับมือคดีใหญ่เช่นนี้ความกดดันจากนายกและความต้องการปกป้องการท่องเที่ยวบังคับให้ตำรวจเร่งหาตัวผู้ร้ายกล้องวงจรปิดเผยภาพเวฟิโอและซาลินแต่การสอบสวนเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดการใช้พ่อค้าอาหารเป็นล่ามสร้างความ คลุมเครือคำสารภาพที่ได้มาด้วยความรุนแรงทำให้เกิดคำถามถึงความน่าเชื่อถือครอบครัวของฮอและเดวิดรู้สึกสิ้นหวังพวกเขาต้องการความยุติธรรมแต่การสืบสวนที่เลอ เธอเธอจุดประกายความไม่ไว้วางใจชาวบ้านเริ่มสงสัยว่าตำรวจปกป้องใครบางคนหรือโยนความผิดให้ผู้อพยพเพื่อปิดคดีความโกรธและความสับสนปกคลุมเกาะเต่าขณะที่ปริศนาการฆาตกรรมยังไม่คลี่คลาย การสืบสวนคดีฆาตกรรมแฮนไวดริกและเดวิดมิลเลอร์บนเกาะเต่าเต็มไปด้วยความโกลาหลและความสงสัยตำรวจไทยเผชิญความกดดันมหาศาลจากนายกรัฐมนตรีให้ปิดคดีโดยเร็วเพื่อรักษาชื่อเสียงการท่องเที่ยวของประเทศไทยหลังจับกุมเวฟโยและสลินแรงงานพม่าผิดกฎหมายทั้งคู่ถูกกล่าวหาว่าทุบตีและฆ่าฮอและเดวิดระหว่างที่ทั้งสองกำลังอยู่ด้วยกันบนหาดทรายซีเรตำรวจอ้างว่า ดี เอ็น เอ จากร่างของฮอก้นบุหรี่และเครื่องมือฆาตกรรมจอบและไม้ท่อนตรงกับผู้ต้องสงสัยโทรศัพท์ของเดวิดถูกพบในบ้านของสลินตำรวจบัน งับให้ทั้งคู่แสดงฉากฆาตกรรมต่อหน้าสื่อภาพนี้จุดประกายความโกรธทั่วโลกผู้คนมองว่าเป็นการกระทำที่น่าอับอายและไร้มนุษยธรรมแต่เมื่อทนายจากพม่ามาเยี่ยมเวฟโยและซาลินในคุกเขาพบร่องรอยการถูกทรมานร่างกายเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำทั้งคู่ถอนคำสารภาพอ้างว่าตำรวจทุบตีและทิ้งพวกเขาไว้ในห้องเย็นโดยไม่สวมมาเสื้อผ้าความกลัวทำให้ทั้งคู่ยอมรับผิดในสิ่งที่ไม่ได้ทำชาวพม่าอื่นๆบนเกาะเล่าประสบการณ์น่าสะเทือนใจว่าตำรวจปฏิบัติต่อผู้อพยพอย่างโหดร้ายมุ่งเป้าไปที่พวกเขาเพียงเพราะสถานะผิดกฎหมายผู้บัญชาการ ตำรวจปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการทารุณแต่หลักฐานรอยช้ำและคำให้การบอกตรงกันข้ามคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของไทยพยายามตรวจสอบแต่ตำรวจไม่เข้าร่วมการประชุมถึงสี่ครั้งทีมทนายจากกรุงเทพมารับหน้าที่ปกป้องเวฟโยและสลินขอเวลาตรวจสอบหลักฐานและรายงานเก้าร้อยหน้ากระดาษของตำรวจแต่ศาลปฏิเสธความอยุติธรรมยิ่งชัดเจนเมื่อรายงานถูกส่งให้ทนายในวันแรกของการพิจารณาคดีทำให้ไม่มีเวลาเตรียมการป้องกันการพิจารณาคดีเริ่มเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นเวลา สิบแปด วันผู้พิพากษาห้ามจดบันทึกอัยการนำเสนอหลักฐาน ดี เอ็น เอ ชี้ว่าเวฟิโยและสลินทุบตีเดวิดจนจมน้ำตายแล้วหันมาฆ่าฮอด้วยเครื่องมือเดียวกันและล่วงละเมิดเธอแต่ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ฝ่ายจำเลยโต้ว่าทั้งคู่ถูกจัดฉากตำรวจทำลายคดีตั้งแต่ต้นปล่อยให้ที่เกิดเหตุปนเปื้อนและเก็บ ดี เอ็น เอ ผิดพลาดเวฟิโยและสลินว่ายน้ำในคืนนั้นเมื่อกลับมาพบว่าเสื้อผ้าหายทั้งคู่เดินไปบ้านของเมากล้องวงจรปิดจับภาพได้ส่วนโทรศัพท์ของเดวิดฝ่ายจำเลยอ้างว่าเวฟิโยพบมันถูกทิ้งบนชายหาดและเก็บไว้ไม่ได้ขโมยและวันที่เวฟิโยถูกจับเขากำลังจะไปทำงานที่เกาะอื่น ไม่ได้หนีอย่างที่ตำรวจกล่าวหาฝ่ายจำเลยไม่มีพยานเพราะชาวบ้านหวาดกลัวการลงโทษจากตำรวจหากให้การศาลสั่งตรวจ ดี เอ็น เอ เพิ่มสองครั้งเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมผลลัพธ์น่าตกใจ ดี เอ็น เอ บนเครื่องมือฆาตกรรมไม่ตรงกับเวฟิโยหรือสลิงคำถามผุดขึ้น ทำไมตำรวจกล่าวหาคนบริสุทธิ์เพียงเพราะเป็นผู้อพยพความสับสนและความโกรธปะทุขึ้นเจนโทแพนนักวิทยาศาสตร์นิติเวชชาวออสเตรเลียเสนอรายงานฟรีเพื่อเป็นหลักฐานเธอชี้ว่าการตรวจ ดี เอ็น เอ รีบเร่งเกินไปการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ผสมเป็นเรื่องซับซ้อนใช้เวลานานแต่ตำรวจได้ผลใน สิบสอง ชั่วโมงแทบเป็นไปไม่ได้แต่ศาลปฏิเสธเธออ้างว่าผู้เชี่ยวชาญต่างชาติอาจส่งผลต่อผู้พิพากษาอย่างไม่เป็นธรรมวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวฟโยและซาลินถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาฆ่าเพื่อปกปิดอาชญากรรมการโจมตีเข้าเมืองผิดกฎหมายและอยู่ในไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตเวฟโยยังถูกกล่าวหาว่าขโมยโทรศัพท์ของเดวิดทั้งคู่ถูกตัดสินประหารชีวิตแม้ผล ดี เอ็น เอ ใหม่ชี้ว่าพวกเขาไม่ผิดฝ่ายจำเลยยื่นอุทธรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ล้มเหลวทั้งสองครั้งกระทั่งวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โทษถูกเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิตเนื่องในวันเกิดของกษัตริย์ไทยถือเป็นการแสดงความเมตตาแต่หลายคนมองว่าเป็นความอยุติธรรมทั่วโลกโกรธแค้นตั้งคำถามว่าทั้งคู่ผิดจริงหรือไม่การสารภาพถูกบังคับโดยไม่มีทนายไม่มีล่ามมืออาชีพและ ดี เอ็น เอ เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดฆาตกรตัวจริงยังลอยนวลอาจซ่อนตัวอยู่ที่ใดก็ได้สิบปีผ่านไปชาวเกาะเต่าเชื่อว่าตำรวจทำงานให้มาเฟียที่ควบคุมทุกอย่างนักท่องเที่ยวต่างชาติยังคงตายปริศนาคดีไม่คลี่คลายเพิ่มขึ้นความสงสัยว่าตำรวจไทยปกป้องผู้กระทำผิดหรือไม่กลายเป็นคำถามที่น่าสะพรึงกลัวครอบครัวของฮอและเดวิด เผชิญความสูญเสียอันยิ่งใหญ่งานศพของเดวิดจัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานศพของฮอตามมาในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งสองครอบครัวเสียใจไม่เพียงเพราะการตายแต่เพราะการสืบสวนที่เละเทะความโศกเศร้ายิ่งทวีเมื่อลอร่าแดเนียลพี่สาวของฮอวัย สามสิบ ปีเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะตั้งครรภ์ระหว่างการผ่าตัดจากภาวะแทรกซ้อนแม่ของฮอสูญเสียลูกสาวสองคนในแบบที่เจ็บปวดที่สุดคดีปิดลงอย่างเป็นทางการแต่ไม่มีใครแน่ใจว่าคนในคุกคือฆาตกรตัวจริงความไม่แน่นอนนี้ฝังลึกในใจผู้คนชาวเกาะและนักท่องเที่ยวมอง องค์ตำรวจด้วยความไม่ไว้วางใจบางคนเชื่อว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิดใหญ่กว่านี้ปกปิดความจริงเพื่อผลประโยชน์การท่องเที่ยวฮอและเดวิดมาเพื่อพักผ่อนหวังพบความสุขและความสงบแต่กลับเจอโชคชะตาน่าสยดสยองเวฟโยและซาลินอาจเป็นเหยื่อของระบบที่ไม่ยุติธรรมชีวิตของพวกเขาถูกทำลายด้วยข้อกล่าวหาที่น่าสงสัยปริศนานี้ทิ้งรอยแผลในใจของครอบครัวชุมชนและโลกใบนี้ฆาตกรตัวจริงอาจยังเดินอยู่ท่ามกลางเราความยุติธรรมที่แท้จริงยังคงเป็นเพียงความหวังที่ริบหรี่